ยิงแอดเลือกกลุ่มเป้าหมายยังไงให้ขายปัง อันดับแรกนะคะ คุณต้องรู้ก่อนว่าฐานของคุณกลุ่มเป้าหมายของคุณน่ะคืออะไร วิธีการเช็คนะคะ ออมจะพาไปเช็คค่ะ
มาถึงที่วิธีการเช็คนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ให้เราเข้าไปที่หน้าเพจของเรานะคะ ไม่ว่าจะมีผู้ติดตามน้อยหรือมากก็เช็คได้ค่ะ มีหลักร้อยคน หลักพันคน หลักหมื่นคน แบบนี้เช็คได้เลยนะคะ วิธีการคือเข้ามาในหน้าของเรานะคะ แล้วก็กดนะคะคำว่าข้อมูลเชิงลึกค่ะ อ่า กดนะคะ ข้อมูลเชิงลึก หลังจากกดข้อมูลเชิงลึกดูอีกทีหนึ่งคำว่าผู้คนค่ะ อืมทีนี้เราจะเห็นภาพรวมแล้วว่าแฟนเพจของเราอะค่ะ อายุประมาณเท่าไหร่อ่ะอันนี้ภาพรวมให้เห็นนะว่าแฟนเพจเราอายุประมาณเท่าไหร่ เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ จริงๆอันนี้มันเป็นความลับของแต่ละธุรกิจนะ แต่ว่าอันนี้ออมมาเปิดเผยเอามาให้ดูเลย เพราะว่าออมไม่ได้มีผลกระทบอะไรอยู่แล้วนะคะ ถ้าคุณได้ออมก็ดีใจแล้วอะเอาไปต่อยอดได้เลยค่ะอ่ะ อันนี้สมมติว่าฐานแฟนเป็น เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นผู้ชาย หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทีนี้เรามาดูว่ากลุ่มเป้าหมายที่อายุมากที่สุดของฐานเราอะคือเท่าไหร่ อันนี้เขียนไว้เลยว่า ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ เป็น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือเป็นคนส่วนใหญ่นั่นแหละ แล้วเราจะไปคิดแบบไปต่อยอดในการทำคอนเทนต์ได้ยังไงล่ะ อ่ะคุณลองคิดดูนะคะ สมมติว่าเป็นอ่ะที่พักแล้วกัน ถ้าออมรู้แล้วว่ากลุ่มเป้าหมายของออมอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ เป็นวัยทำไมคะ วัยเริ่มทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวแบบเนี้ยสิ่งที่เราจะนำเสนอคืออะไร คอนเทนต์ก็ต้องประมาณแบบว่าพักผ่อนวันหยุด หรือบางโรงแรมที่มีแบบ co-working space ในการทำงานด้วยอ่ะ ก็อาจจะนำเสนอภาพที่ให้สื่อถึงกลุ่มเป้าหมาย อันนี้ก็เป็นวิธีการที่เราจะไปคิดต่อว่า โอเค เราจะไปต่อยอดจากสิ่งที่เรารู้ได้ยังไงว่าฐานแฟนเราเป็นอะไรบ้าง ในทางกลับกันค่ะ สินค้าของคุณเป็นอะไรก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้เหมือนกัน ถ้าเรารู้สถิติแล้วอ้าวแล้วต่อมาแล้วทำยังไงต่อไป ถ้าสมมติว่าเราจะยิงแอดนะคะ ตามมาดูเลยค่ะ หลังจากที่เรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าฐานเราประมาณนี้ แต่บางคน เอ้ย เราทำยังไงดีอะฐานประมาณนี้ก็จริง แต่ว่าเป็นบางคนเพิ่งเริ่มอะทำยังไงดี ถ้าคนเพิ่งเริ่มนะคะ ออมเวลาทำคลาสอะค่ะกับครูกล้วยอะทุกคลาสเลยนะ ออมก็จะให้ทำเขียนใบที่เป็นตัววิเคราะห์กลุ่มเป้าหมาย เพราะว่ามันจะได้ไป recheck ได้ว่ามันตรงไหม ถ้าใครมีฐานแล้วก็เอาใบเนี้ยไปดูได้นะคะ ถ้ามันไม่ใช่เราอาจจะต้องทำยังไงทำคอนเทนต์ให้มันเป็นแบบจับกลุ่มอื่นแล้วไปยิงกลุ่มอื่น หรือว่าถ้ามันใช่อยู่แล้วเราก็จะไปต่อยอดยังไงแบบนี้แหละค่ะ เราจะได้เห็นภาพรวม พอเราเห็นภาพรวมเสร็จแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไป step ต่อไป ออมเรียกมันว่าคอนเทนต์เปิด เราจะเห็นคนยิงแอดส่วนใหญ่ที่บ่นว่าไม่ปังส่วนใหญ่นะคะ เขาก็จะรีบแล้วก็ใจร้อนลงไปเลยแบบโปรโมชั่นมีอะไร หรือว่าสินค้าเขาเป็นแบบไหน แต่ในขณะที่คนที่เขายิงปังๆ ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนเขาก็รู้จักปรับตัว และสิ่งแรกไม่ว่าจะเป็นตัวแทนหรือว่าจะเป็นเจ้าของแบรนด์เองก็ตาม หรือว่าจะเป็นคนทำธุรกิจออนไลน์ที่มีหน้าร้าน หรือว่าเป็นคนทำธุรกิจออนไลน์ที่มีแบบที่พักรีสอร์ทหรือร้านอาหารอะไรแบบนี้นะคะ สิ่งที่จะต้องทำก็คือทำยังไงก็ได้ให้เขามารู้จักร้านเรา ให้เขามารู้จักตัวตนของเรา สินค้าและบริการของเรา คือถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าเราดีอะแต่ว่าคนไม่รู้จักเรา นั่นเท่ากับจบ แล้วออนไลน์มันเป็นเครื่องมือในการช่วยคุณให้คนพามากินร้านของคุณได้ พาไปพักที่พักของคุณได้ ยกตัวอย่างนะคะ เนี่ยมีร้านมาเปิดใหม่แถวบ้านออมใช่ไหมคะ ตอนแรกออมก็ไม่รู้จักเลย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตรงซอยนั้นน่ะเข้าไปได้ แต่เขายิงแอดแบบ location เข้ามา ทำให้ออมแบบ เอ้ย รับรู้ว่าตอนนี้มีร้านตรงนี้มาเปิดใหม่นะ น่ากินนะ วันนั้นที่เราแบบอัดคลาสยิงแอด master class กับครูกล้วย ออมก็ชวนครูกล้วยไปกิน ดังนั้นอันนี้มันเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องทำ ถ้าอยากจะก้าวเข้ามาในออนไลน์นะคะ คือทำให้คนรู้จักก่อนอันดับแรกนะคะ แต่ส่วนใหญ่อะค่ะ ที่คนยิงแล้วมันไม่ปังอะเพราะว่าเขายิงแล้วใจร้อนแล้วไม่เก็บ ไม่เก็บก็คือไม่ remarketing ไม่ทำให้เห็นซ้ำอีกรอบนึง อันนี้เป็นประเด็นสำคัญ แล้วอ้อมจะบอกเทคนิคข้อหนึ่งที่ถ้าสมมติว่าคุณเอาไปลองทำอะมันจะทำให้คุณลดต้นทุนค่า ad ได้ เทคนิคนั้นก็คือการทำวิดีโอ ยุคนี้คือควรทำวิดีโอแบบมากๆ เพื่อเก็บฐาน แล้วก็เก็บคนที่ดูวิดีโอของเราครบเพื่อมา remarketing มันจะทำให้ค่า ad ของคุณอะลดน้อยลงนะคะ สมมุติว่าคุณเป็นแบบอารีสอร์ท เป็นร้านอาหาร เป็นทาครีม มี story อะไรก็แล้วแต่คุณควรจะนำเสนอออกมา เล่าเรื่อง เล่าตัวคุณเอง หรือว่าถ่ายเป็นวิดีโอ หรือถ้าสมมติว่า เอ้ย เราก็ไม่ได้เป็นอะไรเลยอ่ะ เราเป็นแบบว่าตัวแทนจำหน่าย สิ่งที่คุณควรทำ สมมติว่าตัวแทนจำหน่ายแบรนด์ออกไปออกสื่อที่ไหน ตามทีวี หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คุณไปตัดมา ไปเอามาแล้วทำยังไงก็ได้ให้เขาดูวิดีโอก่อน ให้กลุ่มเป้าหมายดูวิดีโอก่อน แล้วคุณเก็บคนดูวิดีโอมา remarketing อันนี้คืออันง่ายๆนะคะ แล้ววิธีทำทำยังไงคุณอ้อม คือแบบบอกไปบางคนอาจจะแบบเฮ้ยทำให้เป็นน่ะ วิธีทำทำแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวออมกดให้ดูนะ หลังจากที่เราทำคลิปแล้วก็ลงโฆษณาเพื่อให้กลุ่มเป้าหมายที่เราดูจาก Insight เห็นแล้วใช่ไหมคะ สิ่งที่เราควรทำนะคะก็คือเข้าไปเลยค่ะ ที่ตรงนี้ตรงตัวบวกตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกคำว่าโฆษณาค่ะ ทีเนี้ยมันมาแล้วตรงนี้นะคะ เรากดปิดไปก่อน สิ่งที่เราจะต้องทำนะคะ คือกดตรงจุดตรงนี้ค่ะ เก้าจุดตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็กดคำว่ากลุ่มเป้าหมายค่ะ ทีนี้นะคะ ให้ทุกคนกดคำว่าสร้างกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็กดคำว่ากลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเอง หน้าตามันจะประมาณนี้ ทุกคนกดคำว่าวิดีโอ อ่า ไม่ว่าจะมีธุรกิจอะไรนะ หน้าร้านทำครีมทำอะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมุติว่าเขาได้ดูวิดีโอของเราแล้ว วิธีจะเก็บนะคะ ก็คือกดถัดไปได้เลย เก็บคนดูได้เลย เลือกเลยค่ะว่าเนื้อหาเป็นประเภทอะไร สิ่งที่ออมแนะนำคือจากประสบการณ์คืออันนี้ค่ะ มันจะทำให้เราเสียค่าแอดน้อยที่สุด อ่ะ เลือกเลยค่ะ แล้วก็เลือกวิดีโอของเรา แล้วก็เลือกวิดีโอของเราขึ้นมานะคะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ เราสามารถติ๊กเลือกได้เลยค่ะว่าเราจะเอาแบบไหน ทริคก็คือถ้าเราพูดอะไรในคลิปวิดีโอนั้นแล้วมันเกี่ยวเนื่องกับสินค้าหรือบริการของเราอะเราก็เลือกมาแล้วก็จะยิงคอนเทนต์ที่มันต่อเนื่องกัน เช่นแบบรีวิวคนเข้าพัก รีวิวคนใช้บริการ รีวิวคนใช้สินค้า หรือเป็นโปรโมชั่นก็ได้ค่ะ เพราะว่าเขาดูจนจบแปลว่าเขามีความสนใจที่จะซื้อ หรือว่าเขากำลังแอบมองเราอยู่กดเลือกขึ้นมานะคะ จริงๆกดได้หลายอันนะอ่ะสมมติว่าออมกดหลายๆอันแบบนี้ แล้วก็กดยืนยันได้เลยค่ะ ทีนี้นะคะเราก็เลือกได้ว่าเราจะเอาให้คนเห็นนะภายในกี่วัน อันเนี้ยคืออยากจะให้วางแผนทำแล้วก็ทำให้มันแบบใกล้ที่สุดแล้วก็ลองทำดู แต่ว่าบางคนแบบเฮ้ยอยากจะเก็บเป็นปีเลยได้ไหมได้เผื่อเขาแบบว่าไม่รู้จะเลือกใครลังเลมาเป็นปีมีนะคะ บางคนแบบกลุ่มคนที่แบบว่าตัดสินใจนานยังไม่ซื้อในคลาสอะค่ะในคลาสยิงแอด Master Class ครูกล้วยก็จะสอนไว้นะคะว่าแต่ละคนมีการตัดสินใจแบบไหน ซึ่งอันเนี้ยใครที่เป็นนักเรียนลองไปเรียนนะคะ แต่ว่าใครที่ไม่เป็นนักเรียนอ่ะก็ไม่เป็นไร แต่ว่ารู้แค่นี้คุณก็เอาไปต่อยอดได้เยอะแล้วนะคะ สมมติว่าเลือกมาแล้วเราตั้งชื่อกลุ่มให้จำง่าย อันนี้สำคัญเพราะว่าบางคนแบบเฮ้ยลืมอ่ะ สร้างกลุ่มเป้าหมายค่ะ กดได้เลย มันก็จะรอประมวลผลประมาณ สามสิบ นาที ชั่วโมงหนึ่งแล้วแต่ขนาดความใหญ่ของกลุ่มเป้าหมายนะคะ กดเรียบร้อย อ่า เราก็จะได้มาแล้วนี่ มันก็จะรอประมวลผลนะคะ นี่ค่ะ สิ่งที่เราได้มาก็คือ กลุ่มเป้าหมายอันนี้ ที่รอประมวลผล อย่างแรกออมบอกว่าให้ทำวิดีโอเปิดแล้วใช่ไหมคะ หลังจากนี้คือเราก็ทำปิด แล้วก็ใช้กลุ่มเป้าหมายนี้ โดยที่ใช้รีวิวหรือว่าเป็นโปรโมชั่นเพื่อตอกย้ำเขาไปอีกทีหนึ่ง อันนี้เรียกว่า remarketing หรือว่าทำให้คนเห็นซ้ำ อันนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่คนเริ่มใหม่แล้วอยากจะประหยัดค่าแอดสามารถเอาวิธีนี้ไปทำได้เลย เพราะว่าหลายๆคนมาบอกออมว่าคุณออมมีสอนแบบ mini class ไหมแบบคลาสเล็กๆ คือบางทีอะ step การสอนของออมคือการเข้าใจเพื่อเอาไปต่อยอดเพื่อไปทำต่อได้ ออมไม่สามารถขายคลาสแบบว่าร้อยสองร้อยอะไรอย่างเงี้ยได้ ออมก็เลยคิดว่าถ้าไม่สามารถทำแบบนั้นได้แบ่งปันให้ฟรีเลยดีกว่า ใครที่แบบว่าเอาไปต่อยอดก็เอาไปต่อยอดได้เลย ส่วนใครที่สนใจเรียนนะคะ ก็สามารถทักไปสมัครได้นะคะที่ ไลน์ at let's get rich หรือว่าที่ inbox ของออมนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าการสอนของออมอะจริงๆแล้วอะมันคือการสอนมาจากประสบการณ์ มันไม่ได้มีแบบตาม YouTube ที่เปิดได้ ออมเป็นคนให้คำปรึกษาเอง ดังนั้นออมเลือกในสิ่งที่มันเหมาะสม แล้วก็คัดคนที่จะเข้ามา ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยเหลืออีก สิบ ท่านสุดท้าย ถ้าใครทันนะคะ ก็ได้ราคานี้ เพราะว่าออมเชื่อว่าราคาเต็ม สามพันห้าร้อย ก็ไม่แพงอะ ถ้าคุณเอาไปต่อยอดได้ ออมลงเองมาเป็นแบบ เจ็ด หลักอะ โดยที่ออมก็รู้แล้วว่ามันมีจุดไหนที่คุณจะต้องแบบรู้เพิ่มไปอีก step ไหน อันเนี้ยออมก็ถึงได้บอกว่าออมไม่สามารถแบบซอยคลาสย่อยๆ เพื่อให้คุณเรียนรู้ได้ แต่อันเนี้ยถ้าใครเรียนรู้แล้ว get เอาไปทำไปต่อยอดได้ไม่ต้องมาเรียนก็ได้ แต่ว่าใครที่อยากได้แบบว่าทั้งการเรียนรู้ตั้งแต่ต้น แล้วก็อยากได้คำปรึกษานะคะ ออมยินดีตอบ เพราะว่าออมเป็นโรคเห็นข้อความค้างไม่ได้อะนักเรียนส่วนใหญ่ก็จะรู้ดีว่าออมเป็นคนตอบเร็วมาก แล้วก็ตอบเองใกล้ชิดทุกคน ดังนั้นออมก็คือต้องเลือกคนเข้ามาใน community หรือว่าในกลุ่มของออมนิดนึงนะคะ ถ้ารู้สึกว่าสไตล์มันใช่อะมัน matching อะค่ะ คุณก็สมัครได้ แต่ว่าถ้ารู้สึกเอ้ยไม่ใช่ คุณไปดู YouTube ไปเรียนรู้เองก็ได้ อันเนี้ยออมไม่ได้ปิดกั้นเลยนะคะ เพราะว่าแต่ละคนมีสไตล์ที่แตกต่างกัน อย่างตัวออมกับครูกล้วยอะออมก็เด่นเรื่องในการให้คำปรึกษา ออมรู้เลยว่าเคสเนี้ยมาแบบนี้ต้องทำยังไง เคสนี้ถ้าเห็นแล้วควรจะปรับตรงไหน หรือว่าถ้าเป็นแบบเนี้ย อันเนี้ยมีแนวโน้มที่แบบขายไม่ได้ อันนี้มีแนวโน้มที่ขายได้ คือออมไม่ได้เก่งแต่ว่าแค่ออมให้คำปรึกษามาเยอะ consult มาเยอะ ออมผ่านนักเรียนมามากกว่าพันคนอะออมก็เลยรู้ได้ว่าคนเนี้ยควรจะปรับตรงไหน คือบางทีมันเป็น sense อะบางทีนักเรียนโทรมา consult ใช่ไหมคะ ออมไม่ต้องดูหน้าจอคอมอะออมบอกให้กดได้เลยอะเพราะว่าเราทำบ่อยไง ดังนั้นคุณก็เหมือนกัน คุณก็ต้องฝึกฝนด้วย ไม่ใช่แค่แบบรู้เทคนิคแต่ไม่ลงมือทำหรือว่าท้อแท้ใจอะไม่ยอม test ไม่ยอมอะไรหัวใจของการทำมันคือการ test เหมือนกัน เอาเป็นว่าถ้าสมมติว่าใครดูแล้วรู้สึกว่า เอ้ย ใช่ตอบโจทย์นะคะ ก็ทักไปได้เลยค่ะ แต่ว่าวันนี้ออมก็จะมาบอกสำหรับที่ใครที่เริ่มต้นใหม่นะ ดูคลิปนี้แล้วคุณไปลองทำนะ คุณได้ยอดกลับมาแน่นอน แล้วก็ประหยัดค่าโฆษณาแน่นอน อันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆที่อยากจะมาแชร์สำหรับคนเริ่มใหม่นะคะ บางคนแบบเริ่มใหม่แล้วไม่รู้จะทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย ออมอยากจะให้ลองทำอะไรก็ได้ที่คุณทำได้ไปก่อนนะ อย่ารอ อย่าต้องซื้อคอม อย่าต้องอะไร อันนี้สมมติว่า อ่ะอันนี้ออมก็ทำให้ดูนะคะว่า iPad มันก็ทำได้เหมือนกัน ลงโฆษณาแบบที่คอมพิวเตอร์ลงได้เหมือนกันนะคะ แค่เปลี่ยนแบบว่าหน้าจอ interface ตรงเนี้ยอ่ะ เห็นตรงตัว A ไหม เนี่ยมันมีว่าขอเป็นเว็บไซต์สำหรับมือถือหรือว่าสำหรับเดสก์ท็อปก็คือที่เราใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยเดสก์ท็อปอันเนี้ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน หรือบางเคสนักเรียนที่เคยมาเวิร์กช็อปกับออมอะคือเขาบอกว่าเขาลงทุนไปร้านเน็ตไปตามคาเฟ่ไปตั้งกลุ่มเป้าหมายแล้วมายิงในมือถือก็มีเหมือนกัน มันอยู่ที่ว่าคุณจะเอาจริงแค่ไหน คุณอดทนได้มากเท่าไหร่ ถ้าคุณพร้อมออมก็พร้อมเหมือนกันค่ะ แล้วถ้าใครสนใจนะคะ เจอกันในคลาสแล้วออมก็จะเป็นคนที่ consult คุณเอง เจอกันในคลาสนะคะ คลาสเรียนพร้อมเอกสารประกอบนะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ สิบ ท่านสุดท้ายที่เห็นคลิปนี้นะคะ เลยจากนี้เป็นราคา สามพันห้าร้อย บาท แต่ออมเชื่อว่าคุณจะไปต่อยอดได้มากกว่านั้น แล้วคุณก็จะไม่ต้องเอาเงินไปทิ้งแบบฟรีๆ โดยมีที่ปรึกษาในราคาคิดหารเฉลี่ยนะคะ สองร้อยสี่สิบห้า บาทต่อเดือนอะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ อันเนี้ยคุณลองไปดูว่าคุ้มขนาดไหน คุณลองไปเทียบราคากับคนที่คุณสบายใจเลยก็ได้ แต่สำหรับออม ออมไม่เทียบกับใคร ออมรู้ว่าจุดที่เราอยู่ได้ แล้วก็คุณได้ประโยชน์มากที่สุดอะคือเท่าไหร่ หวังว่าเราจะได้แลกเปลี่ยนความรู้กันค่ะ ไปเจอกันในคลาสสำหรับคนที่สนใจนะคะ